4-2
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเรายังอยู่กันในแฟชั่นไอแลนด์นะครับเป็นตะกร้อ
ไทยได้แต้ม
ทีมเดี่ยวชายรุ่นอายุ 12 ปีนะครับฝั่งหันหลังมาเป็นธีระไทย จากโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้นนะครับฝั่งนู้นเป็นน้องๆจาก
2-5
นครนนท์วิทยา 5 นะครับ เอาเซิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไป เตะโอ้ยเตะดีนะครับธีระไทยได้แต้มนะครับ
ไทยได้แต้ม 6-2 นครนนท์ได้แต้ม3-6
3-6เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกขึ้นไป เอามงไปก่อนเอา1 2อยู่ที่นครนนท์เอามงมาเปิดเอา ยกขึ้นไปเตะได้ไม่ได้เอาเตะไปก่อนเรียบร้อย
ไทยได้แต้ม
เอาแล้ว
ครับนครนนท์โคราช
สนามที่ 2 ทำการเป็นแข่งขัน
นี่นะครับในรุ่นไอ้หนู
โคราช
การแข่งขันตะกร้อคู่ประชาชนหญิง
ฟันน้ำนมนะครับ รุ่นอายุ 12 ปีชาย
ในรอบรองชนะเลิศระหว่างทีมมังกรไฟราชบุรี
ธีระไทยจากโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้นอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี
พบกับทีม SS Supply ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสิน
ส่วนน้องใส่เสื้อแดงนะครับ
ผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนและนักกีฬาทั้งสองทีมค่ะ
โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 5 นะครับ
รายชื่อกีฬาทีมมังกรไฟราชบุรีประกอบด้วย หมายเลข 1 โชมัสุ ซิเอสุกะ หมายเลข 2 อาโยะโทกามิ ผู้จัดการทีมอาจารย์นพดลเพชรคง ผู้ฝึกสอนอาจารย์ศักดาเจริญภูมิ รายชื่อนักกีฬาทีม SS Supply ประกอบด้วย หมายเลข 7 โอปกาธีระวิภา
หมดเวลาครับ
หมายเลข 11 จินภัทรเป้งชัยโม ผู้รักษาประตูหมายเลข 5 พรชนกสุดยอด
ในสนามครับ
ผู้จัดการทีมอาจารย์สุทัศน์พนมเพื่อนสมบัติ ผู้ฝึกสอนร้อยตำรวจเอกวารินเชื้อเมืองพาน กรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย ผู้ตัดสินจ่าสิบเอกสุวิจักรบุญตา ผู้ช่วยผู้ตัดสินนายสมพรสุขพันธ์
7-3
ผู้ตัดสินกำกับเส้นนายธนากรทิตาเชียง และนายธนสิทธิ์จันทโสม
เอา
ทั้งสองทีมกำกับมือค่ะ
เสิร์ฟไปแล้วโอ้ยเสิร์ฟออกนะครับ
คนนได้แต้ม 4-7 สีเขียวได้แต้ม8-4
8-4นะครับ
เดี๋ยวครับต่อไปการแข่งขัน
เอาเสิร์ฟไปแล้วเอายังอยู่เอายกขึ้นมาเตะได้ไม่ได้เอาแก้ไขมาก่อนเปิดหนึ่ง เอายกสองขึ้นไป ปักเขาให้เรียบร้อย
สีเขียวได้แต้ม
เอาละครับ นี่ดิเลข8เลข9 9-4 ครับ9-4นะครับธีรไทย
4-9
ชุมชนบ้านสร้างแป้นนะครับนำอยู่ 9-4 เอาโอ้ยเสิร์ฟเสียนะครับ
สีเขียวได้แต้ม
เสียงลุงเปลี่ยนนะ หลายวันแล้วไง
10-4
เอาเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟไม่ถึงนะครับ
ขนมได้แต้ม หมายเลข3ครับหมายเลข3ครับ
เอาเปิดหนึ่ง เอายกสองขึ้นไปเตะได้ไหมเตะเข้าไปโอ้ยเตะติดเล็บนะครับ
ขนมได้แต้ม
เอาละครับ ทักทายธีรชัยชมพูอาจนะครับอาสงัดนามมนตรีนะครับผมแทนนรินทร์นะครับ
บอล16
ทักทายป๋าเดชด้วยนะครับ เอาเปิดเอาวิ่งวิ่งวิ่งยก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 เอาแก้ไขไม่ได้แล้วครับโอ้ยนะครับ
สีเขียวได้แต้ม
พูดอย่างนี้นะเขาดูเขาดันมันเข้าเขตเขา
6-11
ทักทายคุณแม่อารีรัตน์ปีผ่องด้วยนะครับทักทายทั้ง44ท่านนะครับ ที่ติดตามเพจโค้ชหน่องผ้าขอนยางเด็กหาปลานะครับเราอยู่กับแอดมินสายซิ่งวัยรุ่น12นะครับปักเขาให้นะครับแล้วก็เลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์นะครับมาตั้งแต่9
ทีมไทยได้แต้ม
โมงนะครับตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่านะครับ จะ12 ชั่วโมงนะครับ 11 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ
12-6
เอาเซอร์ไปเปิดเข่าเอายกเตะได้ไม่ได้เอาล้นมา ยกขึ้นไป ปักเขาให้เรียบร้อย
ทีมไทยได้แต้ม
ยังไม่จบนะครับทักทายขจิตสมศรีนะครับพ่อน้องเวียนะครับ
6
แล้วก็เลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์นะครับสโลแกนนี้ต้องใช้นะครับวันนี้ยังอยู่คู่สุดท้ายในรายการนะครับ
ต่อนะครับ
สำหรับวันนี้พรุ่งนี้รอบ รองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศนะครับ รุ่น14 16 18นะครับ14 16 18พรุ่งนี้รอบรองตอนบ่ายรอบชิงนะครับ
พร้อมครับ 6-13
เอา เปิดหนึ่งเอายกสองขึ้นไปเตะได้ไม่ได้ปักเรียบร้อย
คะแนนได้แต้ม
ปักติดบล็อกนะครับ เต็มไหนวะ ทักทายองค์เทวดานะครับทักทายหน่อยแม่น้องต้นกล้าด้วยนะครับ รอบรองชนะเลิศนะครับใครชนะเข้าไปชิงกับสุนทรวิจิตรนะครับ
13-7
โอ้ยไปแล้วครับ
ทีมไทยได้แต้ม
14-7
เชิญครับ
ไปเจอสุนทรวิจิตรที่นี้ มัน สุนทรวิจิตรเขาแพ้เข้ามาถึงรอบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ เขาดูกล้องเลย อย่าไปเหยียบนี่ลูกลื่น ก็เหยียบอันนี้ลื่น ลื่นเลยเหยียบนี่ลื่นเลยถ้าเหยียบอันนี้ลื่นเลย หัวสักหัวทุ
ดีนะครับ ทีมไทยได้แต้ม
เอาจิตและไทยได้แต้มนะครับขึ้นแท่นไปเลยนะครับ14 หายอายุ
จบเกม
7-14
7-14
7-14เกมไม่เกม เสิร์ฟมาแล้วโอ้ยเปิดหัวได้อยู่ยกขึ้นไปเตะได้ไม่ได้ปักเรียบร้อยไหมโอ
ไทยได้แต้ม 15 เป็นเกม
้ยนะครับ
สนามส่งมา
บล็อกเสียนะครับธีระไทยได้แต้ม เป็นคู่สุดท้ายนะครับสำหรับรุ่นไอ้หนูฟันน้ำนมนะครับแอดมินตั้งฉายาให้รุ่นฟันน้ำนมอายุ12นะครับ
เซตที่1ทีไทยชนะ 15 เซตแล้ว
น้องจากนครนนท์วิทยา5กับน้องจากธีระไทยชุมชนบ้านสร้างแป้นอำเภอกุดจับอุดรธานี นี่นะครับ น้องๆไอ้หนูรุ่นฟันน้ำนมนะครับอายุ12ปี จากโรงเรียนนครนนท์วิทยา5ฝั่งนู้นเป็นโรงเรียน ชุมชนบ้านสร้างแป้นนะครับ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ กับต้องมาดูกันยาวๆนะครับว่านครนนท์วิทยา จะเอาชนะเซตที่2เพื่อต่อในเซตที่3ได้หรือไม่นะครับ คู่นี้ใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับกับโรงเรียนสุนทรวิจิตร
หมดเวลาครับ
จาก
ส่งครับ
นครพนมนะครับนครพนมเข้าไปรอชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
เซตที่2 นครพนมส่งสนามครับ
พรุ่งนี้นะครับรอบชิงนะครับ รุ่นอายุ12ปีทั้งหญิงและชาย14รอบรอง16รอบรอง18รอบรองแล้วก็ชิงชนะเลิศรอบบ่ายนะครับพรุ่งนี้นะครับสนุกแน่นอนนะครับ
เอาครับ เริ่ม 0-0
0-0นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิด เอายกขึ้นมา ปักโอ้ยปักไม่ข้ามนะครับเอาแล้วครับ
คะแนนได้แต้ม
นครนนท์วิทยาขึ้นนำไปแล้ว1-0 12 ปีพรุ่งนี้ชิงกี่โมงครับไม่รู้
ไม่มั่นใจแต่ว่า น่าจะช่วงก่อนเที่ยง
ไม่บอก14 16 18ยังไม่เตะไงยังรอบรองยังไม่เตะไง คงไม่น่าเกินเที่ยงนะครับ12 ปี ประมาณช่วงเที่ยงนะครับไม่น่าเกินนั้นนะครับ ผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะครับใครไม่มี ไปไหนมาไหนนะครับพรุ่งนี้นะครับแฟชั่นรามอินทราฮอลล์ชั้น3นะครับ เป็นตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพนะครับครั้งที่36ประจำปี 2568 นะครับ รุ่นไอ้หนูฟันน้ำนมชิงชนะเลิศพรุ่งนี้นะครับทั้งหญิงและชาย12 14 16 18ทั้งตะกร้อทีมเดี่ยวและตะกร้อ4คนนะครับชิงชนะเลิศพรุ่งนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนวันที่26นะครับเป็นรอบประชาชนนะครับชิงชนะเลิศนะครับ
ชิงช่วงบ่าย
พรุ่งนี้รอบเช้านะครับจะเป็น14 16 18นะครับรอบรอง แล้วก็ไปชิงชนะเลิศรอบบ่ายนะครับ ทักทายเจเปิ้ลณหนองคายนะครับ ทักทายแซมมี่พยัคฆ์จากอิสราเอลนะครับขอบคุณที่รับชมตอนนี้เวลาที่อิสราเอลกี่โมงนะครับ
ตะกร้อส่งครับ
ทักทายต้องมีสวรรค์ฝันเป็นจริงอีกครึ่งชั่วโมงนะครับแอดมินอยู่สนามตะกร้อครบ12ชั่วโมงนะครับ
สีไทยได้แต้ม
ตอนนี้เสียงเริ่มแห้งหายไปแล้วครับ
1-0
1-0นะครับ ชุมชนบ้านสร้างแป้นเสิร์ฟมา โอ้ยลูกลงนะครับเอาแล้วศิละไทยชุมชนบ้านสร้างแป้นนะครับ
ดี สีไทยได้แต้ม
นำไปแล้วครับ2-0
ตะลงครับ
ตอนนี้อยู่อิสราเอล4 โมงเย็นครับดูแลสุขภาพด้วยครับดูตะกร้อเด็กไปก่อนนะครับในรุ่นอายุฟันดู12 ปีนะครับแอดมินตั้งให้ฉายารุ่นฟันน้ำนมนะครับ
ไทยได้แต้ม
ทักทาย ตางอกนะครับพิทักษ์เบสซี่นะครับทักทายรวมแดง ปันขามนะครับ แอดมินอยู่สนามตะกร้อ11 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่9 โมงนะครับณตอนนี้2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ตะกร้อเลิกเตะ
ไทยได้แต้มนะครับ
แอดมินเลิกไลฟ์สดนะครับ
0-2
0-2นะครับ
สีไทยได้แต้ม
เสิร์ฟออกนะครับ
ดี
ทักทายนายคองมะเดื่อพระสิทธิ์ด้วยนะครับเราอยู่กับการแข่งขันตะกร้อรุ่นฟันน้ำนมนะครับอายุ12เอาธีรไทยเสิร์ฟมาเปิดเอาป้ายยังอยู่เอาแปรไปก่อนแปรเข้าป้ายแล้วครับ
3-0 สีไทยได้แต้ม
โอ้นะครับแปรเข้าป้ายนะครับแต่ถ้าเป็นตะกร้อสายเถื่อนก็จะแปรเข้าป่าเข้าดงนะครับ แต่นี้อยู่ในห้างมีแต่ป้ายนะครับไม่มีป่า
0-4
0-4นะครับ นครนนท์เสิร์ฟไปแล้ว
แล้วก็ตอนนี้เป็น
โอ้ยเสิร์ฟเสียนะครับ
สีไทยได้แต้ม 12
เอาหน่อยเอาหน่อยนะโม ดูหน่อยเฮ้ย มีกำลังใจหน่อย
ดี ได้แต้ม 5-0
5-0นะครับ เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเติบดีนะครับไปแล้วครับ
สีไทยได้แต้ม
6-0เลยนะครับในเซตที่2นะครับ
0-6
0-6นะครับ เอายกขึ้นมาธีระไทยเตะมาเรียบร้อย
สีไทยได้แต้ม
นะครับ ทักทายรัชนีศรีบานเย็นสร้างแป้นสู้ๆผู้กองศักดิ์บอก
ครับ นครนนท์ได้แต้ม
ทำไมคู่นี้ หยุดบ่อยจังนะครับ ก็ มี ขอ challenge นะครับ ใช้สิทธิ์ challenge นะครับ ทักทายพ่อกบแม่สาวด้วยนะครับ ทักทายคุณวรายุทธนะครับทักทายคุณจักรวุฒิด้วยนะครับ ของแค่สามเสือสร้างแป้นนะครับ อันนี้น้องๆจากนครนนท์วิทยา5นะครับ
เอาแต้มมาหน่อย เล่นกันให้สนุกกันหน่อย
อันนะครับข้างสนามบอกเอาแต้มหน่อยนะครับตอนนี้นครนนท์ในเซตที่2ยังไม่มีแต้มนะครับ
14-7
มั่นใจ กายมั่นใจ
หมดเวลาครับ ลงสนามครับ นครนนท์ได้แต้ม 7-0
7-0นะครับ เอาเซิร์ฟมาโอ้ยนะครับ
นครนนท์ได้แต้ม
1-7นะครับ
1-7
เอาเสือไปเปิดโอ้ยได้มาแล้วครับ 2-7แล้วครับ
ได้แต้ม ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งทีมนักเรียนราชภัฏนครปฐม
อย่าเหยียบนะลูกเหยียบมันลื่น ถ้าเหยียบให้มันลื่น7-2เอาเสือมาเปิดโอ้ยเปิดแต่ก็ไม่ได้อีกนะครับ
7-2 ได้แต้ม
จิระไทยชุมชนบ้านสร้างแป้นนำไปที่8-2นะครับ
2-8
2-8เอาโอ้ยนะครับเปิดแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ได้แต้ม หมายเลขเสิร์ฟครับ
เซตนี้เราต้องได้ลูกเซตนี้เราต้องได้ ยกนี่ยก
เดี๋ยวนี้ครับ ได้แต้มในเซตที่สองของนักเรียนราชภัฏนครปฐม ลงสนามครับ ระวังส่งครับ จะได้แต้ม
จิระไทยได้แต้มนะครับ หนีไปเป็น9-2นะครับในเซตที่2นะครับ
9-2
9-2เอาเสือมาเปิดหัวเอายกขึ้นไป เตะเข้าไปเรียบร้อยไปเตะใส่เน็ตโอ
ได้แต้ม้ 2-10
2 ต่อ
13
10-3
2 4
เอาเปิดเอายังอยู่เอาแปรไปก่อน1 2เอาขอเตะหน่อยปักเขาให้เรียบร้อย
ได้แต้ม 3-11
31เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกสองขึ้นมาเตะได้ไหมปักเรียบร้อยไปโอ
กำลัง้ได้แต้ม
ยเตะติดบล็อกอัดบ้องหูด้วย เอาแล้วครับ
เรียนสกายได้แต้ม
ไงก็ ฮะ ให้อีกคู่หนึ่ง เฮ้ยเตะแล้วยิง12เตะแล้ว
3-1ออกเรียนสกายได้แต้ม1-4เรียนสกายได้แต้ม
อันนี้ครับ
5-1 ดีสกายได้แต้ม
เอาเลยครับ น้องมังกรจากธีรไทยชุมชนบ้านสร้างแป้นเตะมาโดนบล็อกของนครนนท์วิทยานะครับแล้วลูกตะกร้อมันกระเด็นกลับไป
2-5
โดนเบ้าตาหรือยังไงไม่ทราบนะครับน้ำตาลูกผู้ชายออกมาแล้วนะครับ ถือว่าเจ็บนะครับน้องเจ็บนะครับ
เรียนสกายได้แต้ม ผมครับ
ใส่เบ้าตาเนาะ
ผมครับ 11-4
11-4
7
เอาเสิร์ฟมาแล้วโอ้ยยังอยู่ไม่อยู่เอาแก้ไขไม่ได้ไหมเอายังได้อยู่เปิดหนึ่งยกสองเอาปักเข้าให้เรียบร้อย
ได้แต้ม
มั่นใจนโมมั่นใจ
ได้วางคิวเนาะ
4-12
เอาละครับ เอาเสือไปเปิดหัวได้เอาแล้วครับยกขึ้นมาเตะได้ไม่ได้ตันแบ็กมาเรียบร้อยไหมโอ้เรียบร้อย
ไทยได้แต้ม 13-4
13-4เอาเสิร์ฟมาแล้วโอ้ยเสิร์ฟออกนะครับ
สนามได้แต้ม5-13
5-13
ออก
เอาเสิร์ฟออกเองนะครับ
ไทยได้แต้ม เกมเกม14-5
14-5เกมไม่เกม เสิร์ฟมาแล้วเปิดหัวเอาวิ่งวิ่งวิ่งไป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 นะครับ
สีไทยได้แต้มสุราษฎร์ 5เกม
จบเกมนะครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนแดน
โอ้น้องๆธีระไทยจากชุมชนบ้านสร้างแป้นนะครับเอาชนะไป
เปลี่ยนด้วยกีฬาผู้สายผู้จัดการทีมครับ
2-0นะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามการไลฟ์สดของแอดมินสายซิ่งวัยรุ่น12เพจแล้วก็ไฮไลท์มันๆนะครับ
สนามครับ เซตที่2 สีไทยชนะ 15-5 เซตที่นครที่ไทยชนะ2-0เซต
และเพจโค้ชหน่องท่าขอนยางเด็กหาปลานะครับ ธีระไทยเข้าไปชิงชนะเลิศกับ
ขอบคุณครับ
สุนทรวิจิตรนะครับ คู่กัดนะครับ แชมป์ภาคอีสานนะครับ ก็ธีระไทยนะครับ รองแชมป์ก็สุนทรวิจิตร แล้วมาเจอกันในรอบชิงพรุ่งนี้นะครับ ว่าสุนทรวิจิตรจะสามารถ แก้ตัวได้สำเร็จหรือไม่นะครับมาเจอกับธีระไทยสร้างแป้นนะครับถือว่า ปีนี้เจอกันมาร่วม10 ครั้งแล้วนะครับ ชุมชน บ้านสร้างแป้น ยังไม่เคยแพ้ให้แก่สุนทรวิจิตรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดตามนะครับรอบชิงสนุกแน่นอนนะครับ แอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ